ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VoiceTV สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้มาถึงจุดที่รัฐบาลนั้นจะต้อง take action นะครับ รัฐบาลจะเลือกที่จะถอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้ผู้ชุมนุม หรือปล่อยให้หน่วยปฏิบัติการของการชุมนุมนั้นเดินหน้าเข้าไปยึดพื้นที่ของสถานที่ราชการต่างๆ ไปเรื่อยๆ ไปให้ครบทุกกระทรวง แล้วก็ในที่สุดแล้วนั้นเกิดสภาวะการทางการเมืองที่รัฐบาลนั้นแทบจะล้มเหลวในการปกครองรัฐบาลจะปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้น ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นก็คือหมายความว่ารัฐบาลนั้นไม่ทำหน้าที่ แน่นอนครับหากรัฐบาล take action ที่รุนแรงเกินไปในการสลายการชุมนุม รัฐบาลก็จะหมดความชอบธรรมลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีขั้นมีตอนอยู่ในการใช้กำลังจากเบาไปหนักนะฮะตาม ที่องค์กรสิทธิมนุษยชน สากลนะเขามีคำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ก๊าซน้ำตาหรือการใช้น้ำหรือการใช้กระบองหรือการใช้โล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถ้ามีการกระทำในการที่จะสลายการชุมนุม เอาเอาคืนพื้นที่ของหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยจะต้องทำแบบเบาไปหาหนัก แต่ว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ รับไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยก็หมายความว่ารัฐบาลนั้นปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบ เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นที่พูดในรายการเนี่ยวันในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรียกร้องให้รัฐบาลใช้ความรุนแรงไม่ใช่ นะครับการใช้ความรุนแรงแบบที่เราได้เห็นนะฮะ จากหลายๆรัฐบาลในอดีตนะฮะรวมทั้งรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ของรัฐบาลที่คุณสุเทพนั้นเป็นผอสชเองตอนนั้นที่มีการใช้กระสุนจริงและมีการประกาศ Live Fire Zone เนี่ยนะฮะหรือเป็นเขตแดนที่มีการใช้กระสุนจริงยิงกันจริงอย่างนั้นนะรุนแรงจนเกินไป รัฐบาลนี้จะถอยสุดกรูแล้วไม่ทำอะไรเลย ในทางการเมืองอาจจะเอาชนะใจนะฮะ คนที่อยู่กลางๆได้บ้างแล้วปล่อยให้คนนั้นหันมา เกลียดชังนะฮะการปฏิบัติการของม็อบนี้ไปเองนะฮะมันอาจจะเป็นแนวทางในทางการเมืองที่รัฐบาลอาจจะเลือกเดินแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องอย่างที่ผมบอกการ take action เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแบบเบาไปหนักเป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ผมเห็นและนี่เป็นภาพที่ เอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วหน่วยที่ปฏิบัติการสำหรับม็อบที่พยายามที่จะกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะเป็นการกระทำที่เรียกว่าเป็นการข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะรวมไปถึงแม้กระทั่งการเข้าไปเจาะล้อของรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนี่เป็นภาพนิ่งที่ประมวลมาให้เห็น แถวแถวพื้นที่ทางลงทางด่วนพระรามหกนะฮะก็จะมีหน่วยปฏิบัติการของการชุมนุมเนี่ยคอยสอดส่องดูว่าตำรวจนั้นทำงานอยู่บริเวณไหนบ้างแล้วก็มีคนที่เข้าไปเจาะล้อเจาะลมยางนะฮะของรถที่ตำรวจไปจอดไว้แถวปั๊มน้ำมันในบริเวณถนนพระรามหกนะครับตอนนั้นทางแกนนำม็อบก็บอกว่า ให้ไปจอดรถนะฮะล้อมกระทรวงการคลังไว้เพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมนุมหลักนะและจะเป็นพื้นที่ชุมนุมหลักแทนราชดำเนิน แล้วก็ต้องไม่ให้ตำรวจเข้าไปในพื้นที่ก็เลยจัดการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างนี้แล้วก็มีการด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยั่วยุนะเข้าข่ายยั่วยุเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นต้องแยกการชุมนุมออกเป็นสองส่วนนะสรุปในภาพรวมในวันนี้ก็คือว่ามีหน่วยที่ปฏิบัติการแล้วก็ยั่วยุนะการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กดดันให้ตำรวจนั้นไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีประชาชนที่ตอนแรกเนี่ยไปชุมนุม นะฮะแล้วก็มีศรัทธาอย่างแท้จริงนะชุมนุมอย่างสันติอหิงสาไม่ได้มีแท็กติกอะไรที่ ผิดกฎหมายเป็นการชุมนุมต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมในส่วนนั้น ผมให้ความเป็นธรรมอย่างสมบูรณ์นะเต็มที่มีสิทธิ์ต่อต้านพรบนิรโทษกรรมคราวนี้มาถึง การตัดสินใจของแกนนำที่จะยึดนะฮะสถานที่ราชการแล้วก็ดาวกระจายในแบบที่ไม่เป็นอารยะเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามนะฮะการทำประชามติถ้าใช้คำนั้นก็ได้กับประชาชนที่เขาเลือกที่จะไปชุมนุมตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้น คอนเทนต์หรือเนื้อหาของการชุมนุมมันเปลี่ยนไป นะครับในช่วงที่เป็นเรื่องของนิรโทษแล้วก็มีคนกระแสกลางๆในกรุงเทพมหานครไปกันเยอะกับตอนนี้ที่เป็นการปฏิบัติการของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับนี่คือสถานการณ์ณวันนี้สรุปให้ฟังแต่เรื่องนี้ยังอีกนานนะครับปิดเกมคงยังไม่แต่ว่ายืดเยื้อ และแตกแยกในระยะยาวอันนี้คงแน่ มีเสียงซาวไบที่ผมจัดให้ทีมงานเตรียมมาเป็นพิเศษนะครับหลายคนในช่วง prime time เนี่ยนะฮะต้องมานั่งเลือกระหว่างช่องเอเชียอัปเดตนะฮะช่องเสื้อแดงเปิดมาดูคุณจตุพรพรหมพันธ์พูดตอนสามทุ่ม
คนเหล่านั้นไม่ได้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อน
หรือจะดู คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะต้องเปิด Blue Sky แล้วคุณสุเทพก็ขึ้นเวทีสามทุ่มใช่ไหมฮะ
แต่คนเสื้อแดงร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อน คนที่รอด
วุฒิสภา
ผมเลยจัดทำพิเศษเลยฮะ
ชีวิต คือคนโชคดีเท่านั้น
ที่มาจากการเลือกตั้ง
สองคนขึ้นเวทีพร้อมกันเป็นอย่างไรสมมติว่าได้ดูในช่องเดียว
เราไม่รู้ว่าจะมี บ้าง และ
Voice ที วี จัดให้
แต่วันนี้
จำนวนมาก
เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่
เชิญชมและเชิญฟังฮะ
ตาม การถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพ
เราเป็นมิตรร่วมชีวิตร่วมเป็นร่วมตายมา
ก็จะเข้าใจ
คนเหล่านั้นไม่ได้ร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อน
ได้มีบทบัญญัติเอาไว้ชัดเจนว่า
แต่คนเสื้อแดงร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อน คนที่รอดชีวิต
วุฒิสภา
คือคนโชคดีเท่านั้น
ที่มาจากการเลือกตั้งของ
เราไม่รู้ว่าจะมีใครตายบ้าง
จังหวัดต่างๆ
และจะถูกฆ่าวันไหน แต่วันนี้
จำนวนมากเกินครึ่ง
เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เมื่อฆาตกรมันเหิมเกริม
ฝ่ายยุทธศาสตร์ของเรา
คิดจะยึดประเทศไทย
ซึ่งประกอบด้วย
ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายถูกฆ่า
นักกฎหมาย
ต้องมาสั่งสอนฆาตกร
อาจารย์มหา
ในวันที่เขาสิ้นอำนาจแล้ว
ประเมินสถานการณ์
ให้เหมาะ ให้สมกับสิ่งที่เขาทำมากับพวกเรา
แล้วสรุปความว่า
แต่ว่าเราไม่ใช้วิธีการเดียวที่เขาทำกับเราคือการเข่นฆ่าเขา
กระบวนการที่แถลงมาทั้งหมดนั้น
เพราะฉะนั้นผมต้องขอบคุณพี่น้องทุกคน
หลอกลวงประชาชนครับพี่น้องครับ
เราต้องร่วมกันต่อสู้กันต่อไป
นี่
ถามว่าเราจะกลับวันไหน
เพราะว่า เขาปราบไม่ไหวแล้ว
กลับวันจบของสุเทพเทือกสุบรรณ
ขึ้นหมดทั่วประเทศแล้ว
สุเทพจบวันไหนกลับวันนั้น เพราะว่าเราจะประมาทเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วพี่น้องที่เราทั้งหลาย
ทุกสาขาอาชีพแล้ว นักเรียนมหาวิทยาลัยก็แล้วพรุ่งนี้ก็นักเรียนมัธยมมะรืนนี้นักเรียนอนุบาลก็จะประชาชน
ถ้าเราไม่ตรึงอยู่ที่นี่ บ้านเมืองนี้ก็คิดว่าสุเทพมีอำนาจอยู่ฝ่ายเดียว เพื่อจะบอกว่าคนที่เป็นพวกคุณน่ะ
เพื่อให้เราระเริงว่าเราชนะแล้วแล้วกลับบ้าน
น้อยกว่าคนที่เป็นพวกเรา คุณแพ้เราทุกครั้ง
แล้วเขาก็จะทำอย่างที่จ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะบอก
วัน เจอกันทั้งกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงเซเว่นอีเลฟเว่น
เรากลับบ้าน
ตามคำเรียกร้องนะฮะสุเทพจตุพรพร้อมกันนะครับไม่ต้องดูช่องแดงหรือช่อง Blue Sky ดู Voice ที วี นะฮะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือเมื่อกี้ผมฟังรู้เรื่องนะฮะฟังรู้เรื่องตั้งใจฟังจริงๆเนี่ยฟังสองคนนี้พร้อมกันเนี่ยรู้เรื่องผมจัดรายการนี้เสร็จเนี่ยทุกคืนตอนนี้นะฮะผมขึ้นไปนั่งอยู่ในจอมอนิเตอร์ข้างบนนะที่ที่ทำงานที่นี้แล้วผมเปิดสองช่องแล้วผมนั่งฟังพร้อมกัน อย่างที่บอกไม่น่าเชื่อ ฟังรู้เรื่องพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีเรื่องของการเมืองในประเทศกันต่อนะครับสภาไทยก้าวหน้าไปมาก ที่ไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
สีซูเปอร์ชิลจาก ที โอ เอ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
รถชนกันก็เฉยเฉยก็แค่เรียกประกันมา
รถหายเราก็เคลม
ไฟไหม้ก็หมดห่วง
ชนหายไฟไหม้
คุ้มครองได้ด้วยประกันภัยธนชาตสองบวกเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทที่ธนาคารธนชาต
A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat
Cat อินเทอร์เน็ต
หืม
A N A N มด B bird B bird นก C cat cat อินเทอร์เน็ต
เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด เราพร้อมเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ แคทอินเทอร์เน็ตต่อเต็มทุกจินตนาการ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน ช้างชื่นชมทุกชัยชนะ
หลายคนที่บอกว่าประเทศไทยนั้นไม่มีความเป็นอารยะแล้วเมื่อสภาไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญไปเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมที่เป็นศาลแบบที่ทำงานปกติปกตินะฮะคือเวลามีคำพิพากษาออกมาสมมติคุณไป คุณไปฆ่าใครเสียชีวิตเนี่ย ศาลคุณเจอดำเนินคดีมีศาลวินิจฉัยออกมาคุณก็ต้องฟังศาลอันนั้นใช่ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย ถ้าไปมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าคุณต้องเข้าใจบริบทในภาพรวมนิดนึงว่า ร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วต่อมา ห้าสิบ เนี่ยนะฮะได้สร้างศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมา เพื่อมา ดึงกลับอำนาจที่ได้ปล่อย ให้ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติได้ไป นะฮะ ในช่วงที่นักการเมือง เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นในการกำหนดนโยบายหลังจากที่สามารถชนะการเลือกตั้งได้อย่างท่วมท้นเข้ามาบริหารงานราชการแผ่นดิน นะเพราะการที่มีศาลรัฐธรรมนูญในแบบที่แข็งแกร่งในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะและแข็งแกร่งในแบบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ ยิ่งกว่าเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาตอบโต้เพื่อดึงกลับให้ประเทศไทยนั้นไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบแบบที่อำนาจของฝ่ายบริหารและอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติไม่ถูกแทรกแซงโดยองค์กรอื่นใด พูดง่ายๆคือว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ว่าในปี ห้าสิบ เนี่ย ดึงกลับไปนิดหนึ่ง นะฮะแล้วติ่งติ่งที่ทิ้งไว้เนี่ยนะฮะที่เข้ามาแทรกแซงที่งอกเงยเข้ามา ตรงนี้เนี่ย เพื่อเพื่อมาต้านทาน กำลังของฝ่ายบริหารและฝ่ายฝ่ายสภานิติบัญญัติเนี่ย ก็คือศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ นะฮะมันไม่ใช่เรื่องของว่าความเป็นอารยะของคนไทยไม่เคารพศาลไม่ใช่คนไทยเคารพศาลสภานี้เขาก็เคารพศาลแต่ว่าเขามาไกลมากที่เขากล้าที่จะไม่เคารพเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลชี้แจงได้อย่างเคลียร์และตรงประเด็นและเป็นที่ คือไม่เป็นที่ต้องสงสัยอีกต่อไป การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมไม่ใช่การใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ นะแต่ว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐสภา และสมาชิกรัฐสภาตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ การตีความขยายเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเช่นนี้ถือเป็นการใช้อำนาจตุลาการล่วงล้ำแทรกแซงการใช้อำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ อันนับเป็นอันตรายร้ายแรงต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือในภาพรวมเนี่ย การกระทำของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในรอบนี้นอกเหนือจะเป็นการก้าวล่วงพระราชอำนาจถ้าจะมีการวิเคราะห์กันในมุมนั้น เป็นการก้าวล่วงอำนาจของสภานิติบัญญัติด้วย คือในช็อตเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยังมองว่าเป็นเป็นประเด็นที่เป็นโศกนาฏกรรมทางตุลาการภิวัตน์ ที่ควรจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดณเวลานี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของม็อบที่ดาวกระจายอย่างที่ทำอยู่ในขณะนี้ งั้นที่สมาชิกรัฐสภาของไทยเนี่ยไม่รับอำนาจศาลในรอบนี้ถือว่าใช้ความกล้าหาญชาญชัยอย่างสูง แต่ว่าแน่นอนทั้งหมดนี้มันยังไม่จบนะไม่รับอำนาจเฉยๆแต่ว่าไม่มีการ ลงมติอย่างเป็นทางการเนี่ยอันนี้มันก็จะทำให้ไร้เขี้ยวเล็บ นะเพราะฉะนั้นการแสดงจุดยืนอย่างเป็นทางการเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งในเรื่องนี้จริงๆแล้วทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งสภาสามารถทำได้ อย่างเป็น ทางการนะฮะวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองตอนนี้เนี่ยมันมันรุกกันไปรุกกันมาในแบบที่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่ยืนระยะในการต่อสู้หลายคนก็นั่งบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสถานการณ์มันจะนำไปสู่ความวุ่นวายที่จะมีการปะทะกันของมวลชน ซึ่งจะนำไปสู่การตั้งรัฐบาลพิเศษเป็นการขอนายกพระราชทาน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มมวลชนนปชเสื้อแดงเนี่ยเขาก็ฉลาดเฉลียวมากเพียงพอที่รู้ว่าถ้าปล่อยให้มีเสื้อแดงไปปะทะกันกับม็อบประชาธิปัตย์เนี่ยมันก็จะเสร็จทหารทันที ทหารก็จะสามารถเข้าแทรกแซงได้เพราะว่าอ้างว่ารัฐบาลควบคุมมวลชนไม่อยู่ปล่อยให้แดงปะทะม็อบประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นเสื้อแดงเขาก็รู้เขาก็ ยึดว่าฐานที่มั่นของเขาคือสนามราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็ไม่ไป ที่อื่น ส่วนถ้ามีบางส่วนไปที่อื่นก็ไม่ใช่เสื้อแดงที่เข้าใจสถานการณ์ในภาพรวม คือถ้าไปตะลุมบอลกับม็อบประชาธิปัตย์ตอนนี้ เสร็จฝ่ายที่ต้องการตั้งรัฐบาลพิเศษ แน่นอนเพราะสถานการณ์ก็เลยไม่สามารถจบลงได้อย่างง่ายๆ วิเคราะห์กันต่อไปเพราะฉะนั้นมันจะจบลงอย่างไร ก็มีหลายกรณีกรณีที่รัฐบาลสามารถจัดการกับผู้ชุมนุมได้ในแบบที่เบาไปหาหนัก แล้วคนกระแสหลักคนกระแสกลางรวมทั้งสื่อมวลชนสลิมสลิมนิดหน่อยเนี่ยยอมรับในการปฏิบัติการของรัฐบาลได้ แล้วถึงเวลามวลชนก็ต้องกลับบ้านไปจริงๆด้วยการกระทำของรัฐบาลหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้มี backlash ต่อต้านมวลชนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเองแล้วในที่สุดมวลชนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็จะแผ่วไปเองแล้วก็กลับบ้านกันไปเอง นะครับทั้งในสองกรณีนั้นรัฐบาลชนะ แต่อีกกรณีหนึ่งซึ่ง ย้อนกลับไปในสองคืนที่แล้วผมได้พูดและผมยังเชื่อว่าเป็นแนวทางที่น่าจะได้เห็นมากที่สุดก็คือ ม็อบสุเทพนั้นรุนแรงต่อเดินหน้าต่อ ไม่ใช่มวลชนที่มาชุมนุมต่อต้านนิรโทษกรรมที่รุนแรงแต่ว่าหน่วยปฏิบัติการที่ขึ้นตรงกับคุณสุเทพและม็อบคปทรุนแรง นะฮะในที่นี้ก็คือบุกหน่วยงานราชการเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากนั้นอาจจะมีบริษัทเอกชนด้วย เสร็จแล้วหลังจากนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถอยถอยในที่นี้คือ ยุบสภา แต่ถ้าเป็นไปอย่างนั้นก็จะเสร็จ เสร็จกระบวนการทางด้านตุลาการภิวัตน์ต่างๆและองค์กรอิสระต่างๆมันจะมีกลไกอีกมากมายที่จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถกลับมาบริหารราชการแผ่นดินเป็นนายกรัฐมนตรีได้ กกต ปปช การให้ใบแดงการสอยสสของเพื่อไทยมันทำขึ้นได้อย่างไม่ยาก เพราะฉะนั้นกลไกพิเศษก็จะ take action หากมีการยุบสภาซึ่งผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เรียนรู้จากตอนนั้นที่คุณทักษิณยุบสภาและถึงเวลาไม่ได้กลับมาเป็นนายก แต่ว่าอย่างไรก็ดีการเรียนรู้จากบทเรียนนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมี option อื่น หากสถานการณ์ถึงขั้นคุกรุ่นจริงๆแต่อย่างที่ผมพูดในช่วงแรกของรายการนะครับ หากรัฐบาลควบคุมสถานการณ์ได้ เผลอๆอาจจะได้รับความยอมรับ จากคนกรุงเทพเอง ซึ่งคนกรุงเทพก็ปกติไม่ชอบความวุ่นวายแบบที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ที่ทำโดยหน่วยปฏิบัติการของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับนี่คือรายการ The Daily Dose
ชัดไหมลูก
ชัดครับแม่
ชัดไหมจ๊ะพ่อ
หูชัดมากมันเห็นแผนเรา คมชัดมาก Pro Vision ที วีดิจิตอล Pro Vision คมชัดระดับโปร
รถชนทำไง
รถหายทำไง
แล้วถ้าไฟไหม้ จนหายไฟไหม้
สองบวก คุ้มครองได้ด้วยประกันภัยธนชาติสองบวกเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทที่ธนาคารธนาชาติ
เราจะอยู่อย่างไรในเมื่อแหล่งพลังงานกำลังจะหมดโลก
อยู่ได้ค่ะเรายังมีโซลาร์เซลล์พลังงานน้ำพลังงานลมอะค่ะ
โอ้ยเพราะว่าที่ของผมอ่ะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ คุณว่ามีไหม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนหรือค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ ต้องทำเลย ถ้าวันนี้ยังใช้กันแบบนี้นะ ไม่เหลือถึงลูกหลานคุณแน่
เกาะติดขอบสนามซีเกม สองพันสิบสาม สิบเอ็ด ชาติร่วมชิงชัย เพื่อความเป็นเจ้าอาเซียน จับตาทุกความเคลื่อนไหวจากกรุงเนปิดอร์และนครย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา หนึ่งถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ทาง VoiceTV สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต คมชัดมากเพราะเป็น Pro Vision ทีวีดิจิตอล Pro Vision คมชัดระดับโปร
ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า Home Pro
ถามว่ามีคนที่ชนะการเลือกตั้งแล้วทำตัวเป็นเผด็จการรัฐสภาเนี่ยมีไหมมีจริงไหมมีจริงนะฮะมันไม่ใช่ว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านในเมืองไทยเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาแบบลอยๆไม่มีหลักการคือในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่เผด็จการรัฐสภาแต่ว่าในเวเนซุเอลาเนี่ยมันใช่ยกตัวอย่างนะครับนิโคลัสมาดูโรนะขึ้นมาแทนฮูโกชาเวส ก็หาเสียงนะชนะการเลือกตั้ง อยู่ต่อแล้วก็ ให้สภาเนี่ยซึ่งตนเองนั้นมีอำนาจเหนือเนี่ย ออกนะฮะออกกฎพิเศษให้มาดูโรสามารถสั่งการออกพระราชกำหนดนะฮะหรือพระพระราชกฤษฎีกาออกพรก ได้ในเรื่องใดก็ได้ โดยที่ไม่ต้องทำพรบ คือมีอำนาจในการออกกฎหมายเองโดยที่เป็นประธานาธิบดีเลยนี่คือนี่คือเผด็จการรัฐสภาในแบบที่เวเนซุเอลานั้นเผชิญเพราะฉะนั้น พูดตามตรงคือหลายคนก็มองว่าเมืองไทยเนี่ยมันไปได้หลายทาง บางคนบอกว่าเมืองไทยถ้าปล่อยให้นักการเมืองเสียงข้างมากปกครองจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเวเนซุเอลาก็ได้ หรือดีกว่านั้นอาจจะเป็นแค่ฟิลิปปินส์สมมตินะฮะหรือเมืองไทยอาจจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาในเชิง ประชาธิปไตยระบบรัฐสภาแบบที่เราสามารถเป็นญี่ปุ่นหรือเป็น สหราชอาณาจักรได้นะฮะผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นในรูปแบบไหนแต่ว่าผมมักจะคิดเสมอว่าประเทศที่คล้ายๆกับเมืองไทยเนี่ยในเชิงสังคมการเมืองการปกครองเนี่ยกลับเป็นประเทศอย่างเช่นยูเครน และปากีสถานซึ่งในสองประเทศนั้นมีการคานอำนาจกันกันแบบที่รัฐบาลนั้นไม่สามารถเดินหน้าในนโยบายด้านใดๆได้เลยปากีสถานคานอำนาจกันระหว่างกองทัพฝ่ายตุลาการ แล้วก็นายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วเสร็จแล้วในกรณีของยูเครนคานอำนาจกันระหว่างประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีวุ่นวายคนชุมนุมต่อต้านการเจรจาการค้าเสรีกับ อี ยู สนับสนุนการเจรจาการค้าเสรีกับ อี ยู วุ่นวาย นะฮะก็ บทเรียนจากต่างประเทศนำมาคิดก็ดีนะฮะในช่วงเวลาอย่างนี้ Daily Quote พูดถึงจากต่างประเทศนะฮะ Hunger Games คนไหนยังไม่ได้ดูภาคสองผมแนะนำให้ไปดู คนที่อกหักจากการเมืองไทยเนี่ยนะรู้สึกว่าโอ้โหหงอยเหงาเห็นบรรยากาศการเมืองไทยแบบเซ็งเนี่ยนะฮะ ดูหนังเรื่องนี้ฮะคนไหนยังไม่ได้ดูภาคแรกไปดูภาคแรกก่อนนะครับ The Hunger Games นำแสดงโดย Jennifer Lawrence นะครับแต่ว่าในรอบนี้คนมักจะคิดถึง Donald Sutherland ที่เล่นเป็น President Snow นะฮะไม่รู้มีภาพหรือเปล่าผมเข้าใจว่าเตรียมไว้นะฮะ President Snow อ่า President Snow Hunger Games วันนั้นผมไปอ่านบทวิเคราะห์ใน Manager บอกว่า Hunger Games ภาคสองไล่ล่าทรราชอะไรเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผมว่าเข้าใจผิดนะฮะ President Snow ไม่ใช่อดีตนายกทักษิณแน่นอน วิเคราะห์กันไปลึกซึ้งกว่านั้น ไม่เป็นไร Footage Hunger Games คนไหนยังไม่ได้ดู ไปดูกันนะฮะนี่เป็นเรื่องที่ผมแนะนำให้ชมแล้วก็ บอกเลยว่า คนที่ออกหาการเมืองต้องการรู้สึกแบบได้ ความฮึกเหิมความ ตื่นเต้นกับการบรรยากาศแห่งการเปลี่ยนแปลงกลับมาเนี่ยไปดู Hunger Games ครับโดยเฉพาะ Cliffhanger Ending โอ้โห ภาคสามภาคสี่ภาคสามคนที่จะเล่นเป็น หัวหน้าการปฏิบัติการของกลุ่มกบฏในเขตที่สิบสามคือจูลี่แอนมอร์จูลี่แอนมอร์จะเล่นเป็น อัลมาคอยน์ และอัลมาคอยน์เนี่ย พอเอาชนะโค่นเผด็จการ President Snow ได้ในภาคที่สี่เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเสร็จแล้วสั่งให้มีการจัด Hunger Games อีกรอบหนึ่งแล้วเอาลูกๆของบรรดาประชาชนที่อยู่ในเมืองหลวง ไปเล่นใน Hunger Games ไปฆ่าใน Hunger Games ซึ่งในตอนนั้น Katniss Everdeen นั้นไม่ยอม แล้วก็เลยฆ่า President Alma Coin เรื่องนี้สุดยอด Daily Quote วันนี้ Finnick Odair ฮะ Finnick Odair เป็น character ที่หล่อๆนะฮะจาก Hunger Games แล้วที่ช่วย Katniss Everdeen คนนี้กำลังดังมาก กำลังดังมาก Remember who the real enemy is ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย remember who the real enemy is แปลว่าจงจำไว้ว่าศัตรู ที่แท้จริง คือใคร นะครับคนไหนยังไม่ได้ดู Hunger Games ก็แนะนำให้ไปดูจงจำไว้ว่าศัตรูที่ที่แท้จริงคือใคร นะฮะนี่เป็นหนังที่ เขียนโดย นักเขียนนวนิยายซูซาน คอลลินส์ ซึ่งตอนที่เขาเขียนเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่ามันจะมีผล ในระยะยาว ไปถึง เหตุการณ์ทางการเมืองในหลายๆประเทศนะจริงเป็นนวนิยายให้เด็กอ่าน แต่ว่าสิ่งที่ต้อง เข้าใจก็คือว่า Hunger Games เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลกเพราะว่าในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย มันมีโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย นั่นคือเหตุผลที่ Hunger Games มัน popular ขนาดนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Now, I think what we're seeing is that